สวัสดีครับผมมิตรสุรมิตรนะครับมาจากทางช่องขับซ่าครับ เจ็ด เอช ดี ครับ ใช้รถคลาสสิกตัวอุปกรณ์หรือว่าชิ้นส่วนต่างๆก็ต้องดูแลต่อเนื่องนะครับอย่างคันที่เอามาติดเนี่ยผมใช้งานแล้วก็มีการซ่อมอุปกรณ์ชุดระบบกลอนที่บานประตูปรากฏว่าที่ช่างซ่อมเนี่ยทำให้ฟิล์มเป็นรอยเวลาขับขี่บางครั้งใช้งานตอนช่วงกลางคืนครับที่เจอปัญหาคือพอวิ่งไปในเส้นทางแล้วก็เจอแสงที่ส่องผ่านมาที่กระจกหน้าเนี่ยเริ่มมัวแล้วแล้วก็ตัวฟิล์มรอบคันตัวรถเนี่ยเริ่มรู้สึกขุ่นๆมีขอบมีรอยที่ร่อนขึ้นมาก็เลยคิดว่าอยากเปลี่ยนฟิล์มนะ อย่างแรกก่อนเลยที่คิดถึงคือคุณภาพการติดตั้งและก็เรื่องของความชำนาญการระมัดระวัง การที่จะแกะลอกฟิล์มตัวเก่าที่มีปัญหาที่ฟิล์มอายุก็เยอะมากแล้วที่ติดมากับรถนะครับแล้วก็รวมถึงการติดตั้งที่ไม่ทำให้ตัวรถเสียหายและก็ทำให้ได้สภาพได้ตัวชิ้นงานที่ติดออกมากับตัวรถแล้วเนียบนะครับ เปลี่ยนฟิล์มครั้งนี้ก็เลยคิดว่าอยากได้เป็นอารมณ์ที่เป็นฟิล์มใสครับด้วยฟิล์มที่ติดตั้งมาออกโทนที่เป็นโทนออกเหมือนกับเขียวๆคราวนี้ถ้าใสก็จะทำให้เห็นภายในตัวรถชัดขึ้นแล้วก็อยากได้มีเรื่องคุณสมบัติพวกกันความร้อนแล้วก็ในการใช้งานคือกัน ยู วี ได้โดยที่สีค่อนข้างใสคราวนี้ผมก็เลยมองหาตัวฟิล์มที่มันจะตอบโจทย์ก็ที่ lamina เนี่ยก็จะมีฟิล์มที่เป็นโทนใสมีหลายโทนสี เท่าที่ดูเห็นเนี่ย ลังเลครับดูระหว่างตัวสีชาที่มันจะเข้ากับรถสีแดงหรือว่าออกเป็นโทนใสหรือเทาดีก็เดี๋ยวจะมาดูตัวฟิล์มจริงซึ่งก็ ตัดสินใจเลือกแล้วครับเลือกตัว แอล เจ็ดสิบห้า Special ก็จะได้เรื่องของ ยู วี ที่จะป้องกันเรื่องของภายในตัวรถเวลาที่จอดอยู่ในพื้นที่จอดรถเนี่ยนะครับการ ยู วี ได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังมีคุณภาพเรื่องของการ กรองแสงลงในระดับที่ต้องการโดยที่มองเข้าไปที่ตัวรถเนี่ยมันยังมีความใส รอบคันอยู่โทนสีเวลาที่มองเนี่ยพอเป็นรถออกคลาสสิกแล้วได้เนื้อฟิล์มที่ใสโดยที่ไม่ไปย้อมเปลี่ยนสีภายในของอุปกรณ์ตัวรถเนี่ยมันก็จะทำให้ ไม่ต้องขับอะฮะแค่เรามองก็รู้สึกว่าเออเราได้เห็นสีจริงได้เห็นภายในโดยที่กันความร้อนกัน ยู วี ได้โดยที่ไม่ต้องมีแสงสะท้อนหรือว่าทำให้สีของภายในตัวรถมันเปลี่ยนเวลาเรามองครับ สำหรับคนเล่นรถคลาสสิกเองแน่นอนมันไม่ได้ถูกมองตัวรถแล้วก็เน้นเรื่องของตัวฟังก์ชันหรือว่าฟีเจอร์ในการใช้งานแต่ว่ามันเป็นความสุขเวลาที่เราได้ขับความสุขเวลาที่เราได้ดูแลเขาเวลาที่ได้ปรับแล้วทำอะไรสักนิดนึงแล้วกลับมาอุ๊ยโอ้โหสวยกว่าเดิมเพราะฉะนั้นตอนที่จะเลือกสถานที่ที่จะทำนะครับอย่างที่ผมมาที่ lamina เพราะว่าส่วนหนึ่งเลยเนี่ยตัวช่างตั้งแต่เริ่มต้นคุยปรึกษาจนถึงตอนที่เข้ามาตรวจสอบสภาพตัวรถดูการเตรียมอุปกรณ์ที่คุมปกปิดตัวรถความระมัดระวังกับหลายๆส่วนจุดเล็กๆครับอย่าง พวกชิ้นส่วนพรมตัวเบาะภายในของเราที่เป็นรูปแบบของผ้าอายุแบบสามสิบกว่าปีละการที่จะใช้เข่าหรือว่าตัวกดลงไปในบางจุดในหลายๆส่วนการวางวัสดุปิดคุมเหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้เรียกว่า ลดปัญหาที่มันอาจจะเกิดกับสภาพของตัวรถแล้วก็อุปกรณ์ของตัวรถคลาสสิกเวลาที่มันมีอายุการใช้งานเยอะๆเพราะฉะนั้น การเลือก ช่างที่ไว้ใจได้คุณภาพแล้วก็การดูแลรักษาตัวรถของเราแบบที่เราดูแลเนี่ยก็จะ ทำให้ได้คุณภาพงานที่ดีแล้วก็ได้ตัวรถกลับมา ถูกใจอย่างที่เราอยากได้อีกครั้งครับ